ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะ นี่ก็ไม่มีอะไรมากจะพาชมบ้านละกัน นี่ก็เป็นบ้านพี่เองนะก็ร้อยกว่าล้านเดี๋ยวจะไปดูแบบพาชมสมบัติแล้วกันเนี่ยดูดิรวยไม่รวยอ่ะคิดเอาดิมีบริการสองคนอ่ะบริการหน้าลายกับบริการแบบ จริงๆเขาเป็นเน็ตไอดอลนะคนนี้เขายังผันตัวมาเป็นบริการอะคิดเอาดินี่ก็จะเป็นห้องแบบรับประทานอาหารนะ คือจะไปไหนก็มีบริการตลอดอะดูดิมีอาวุธแบบตลอดอะใครมาฟาดเลยเออแหละนี่ก็จะเป็นสระว่ายน้ำของผมนะจะเล่นแบบเวลาว่างๆนะบางทีก็ลงไปตีเทนนิสนะ นี่จะเป็นห้องนอนห้องนอนกูนอนห้องไหนวะ เออนี่เป็นห้องนอน
หัวหน้านอนแบ๊วเหรอ
อ๋อไว้สบายหึมหญิงไง
อ๋อห้องเครียดเหรอ
ใช่ดูห้องบริการผมนะโอ้ห้องบริการมึงเก็บกันบ้างปะมึงอยู่กันเนี่ย
ไม่เกี่ยว
โอ้ทีวีก็ซื้อให้มีใครเอาเด็กมากดปะเนี่ยดูดิยับเยินหมดเลยนะ
ไม่มีไม่มี